งานตรวจสอบภายในถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์กร ในการสร้างความศรัทธาในระบบบริหารราชการแผ่นดิน ที่มีความโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาลจนเกิดความเชื่อมั่นต่อประชาชน กระผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กร ให้ความสำคัญต่อระบบการตรวจสอบภายในขององค์กร ตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติงาน รวมถึงการส่งเสริมพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพด้านการตรวจสอบภายใน ให้เป็นกลไกสำคัญในการบริหารความเสี่ยง กระบวนการควบคุม รวมถึงการกำกับดูแลให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสำหรับการประกาศเกียรติคุณ การประกันคุณภาพงานตรวจสอบภายในของรัฐในครั้งนี้ ถือเป็นการการันตีว่าหน่วยงานที่ได้ปฏิบัติได้ตามมาตรฐาน ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด นอกจากนี้ในส่วนของกระทรวงพม.ยังได้มีการนำเครื่องมือที่ทันสมัยมาใช้ในการตรวจสอบภายใน และบริหารจัดการความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพด้วยระบบ Audit Pro Smart ซึ่งเป็นระบบการตรวจสอบที่ทันสมัย สามารถตรวจสอบได้ครอบคลุมทุกหน่วยรับตรวจของกระทรวงพม.ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังที่สนับสนุนให้งานตรวจสอบภายในให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น ที่จะเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างระบบธรรมาภิบาลของรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กลุ่มตรวจสอบภายในก็ได้สรุปประเด็นการตรวจสอบที่เป็นสาระสำคัญ แล้วก็อยากจะสื่อสารให้กับทางหน่วยงานได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน หรือว่าเป็นข้อพึงระวังในการปฏิบัติงาน เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะก็เป็นเรื่องของการมอบหมายงานในหน้าที่นะคะ ก่อนที่จะไปรับตำแหน่งใหม่นะคะ ก็ขอให้ท่านที่ได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายนะคะ ได้มอบหมายงานในหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่สถานที่แห่งใหม่นะคะ หลังจากที่ท่านได้รับ การแต่งตั้งไป อยู่ที่แห่งใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ทำการตรวจสอบนะคะ สิ่งที่ท่านได้รับมอบหมายมาเนี่ยมีงานอะไรที่ยังค้างค้างที่ท่านจะต้องดำเนินการต่อที่จะต้องขับเคลื่อนนะนะคะ ก็ขอให้ทำการตรวจสอบและดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็ตามแผนหรือว่าตามเป้าหมายของการดำเนินการ หลังจากที่ท่านได้มอบรับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่แห่งใหม่แล้วนะนะคะ ก็ขอให้ตรวจสอบคำสั่งต่างๆเกี่ยวกับการเงินนะคะ คำสั่งในเรื่องของการใช้งานในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยนะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินด้วยระบบ เค ที บี Corporate Online นะคะ ในเรื่องของ กรรมการเก็บรักษาเงินนะคะ ผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันนะคะ ก็ซึ่งเป็นคำสั่งที่สำคัญนะคะ ซึ่งอยากจะให้ท่านได้ให้ความสำคัญแล้วก็ตรวจสอบให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้ผู้ที่ ได้รับแต่งตั้งเนี่ยนะคะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ ให้เกิดความโปร่งใสนะคะ ไม่ ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานนะต่อไปเรื่องที่สองนะคะ ก็เป็นเรื่องของการรับและจ่ายเงินนะคะ ก็อยากจะโฟกัสไปที่ของการรับเงินสดนะคะ ซึ่งหน่วยงานก็มีการรับเงินในส่วนของที่เป็นการรับเงินคืนเงินให้กู้ยืมของเงินกองทุนต่างๆนะคะ ซึ่งก็อยากจะให้ท่านให้ความสำคัญนะคะ หลังจากที่รับเงินเสร็จแล้วเนี่ยก็ขอให้ออกใบเสร็จ ให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากที่ออกใบเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ขอให้นำฝากธนาคาร ค่ะ ในการรับเงินแต่ละวันเนี่ยนะคะ ก็ขอให้นำส่งให้กับผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันทำการตรวจสอบนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยมีการรับเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันรวบรวมเงินในแต่ละวันนะคะ ก็รวมใบสุดท้ายของแต่ละวันนะคะ รวมเงินพร้อมกับลงชื่อกำกับในใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ ในสมุดเงินสดด้วยว่ามีการบันทึกบัญชีครบถ้วนหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ถ้าหากผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันเนี่ยทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะคะ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันเนี่ยนะทำหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งนะคะ ก็เชื่อว่าหน่วยงาน ก็จะ ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการรับและจ่ายเงินสดนะคะ เพราะว่าเราได้ ดำเนินการปิดช่องว่าง ถือว่าระบบระเบียบที่กำหนดออกมาเนี่ย สามารถปิดช่องการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็อยากจะขอเรียนว่าอยากจะฝากให้นะคะ ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งนะคะ ท่านหัวหน้าหน่วยงานก็ช่วยกำชับด้วยนะคะ ก็อาจจะมี surprise check อยู่บ้างนะคะว่า เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินเนี่ยรับเงินแล้วส่งครบไหมนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันเนี่ยได้ทำหน้าที่ได้ครบถ้วนตามที่ได้รับมอบหมายหรือได้รับแต่งตั้งหรือไม่ สำหรับการจ่ายเงินด้วยระบบ เค ที บี Corporate Online นะคะ ก็อยากจะขอให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อนุมัติรายการโอนเงินนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยงานนะคะ ก็ให้ดำเนินการ ด้วยตนเองนะคะ ก็ไม่มอบหมายเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็สร้างความเสียหายนะคะให้กับ หน่วยงานนะคะ แล้วก็ในการก่อนที่จะทำการอนุมัติรายการโอนเงินก็ขอให้ทำการตรวจสอบนะคะว่าชื่อและจำนวนเงินที่จะโอนเนี่ยถูกต้องตามที่ได้อนุมัติไว้หรือไม่หลังจากที่ ได้อนุมัติรายการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้เจ้าหน้าที่เรียกรายงานการโอนเงินมาทำการตรวจสอบนะคะ ว่าถูกต้องตามที่เราได้อนุมัติไปหรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับรหัส การโอนเงินนะคะ ก็ขอให้เก็บเป็นความลับแล้วก็เปลี่ยนรหัสนะคะทุกๆสามเดือนนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการจ่ายเงินด้วยเช็คนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการจ่ายเช็คก็น้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ ที่ให้เห็นอยู่นะคะ จากการตรวจสอบเนี่ย ก็ยังมีบางหน่วยงานที่เซ็นเช็คทิ้งไว้นะคะ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะคะ อันตรายนะคะ ถ้าหากมีใครเอาเช็คไปขึ้นเงินนะคะ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงและมีความเสียหายกับหน่วยงานอย่างสูงนะคะ แล้วก็ในจำนวนเงินที่ การ ใช้เช็คเนี่ยนะคะ ก็เป็นความเสี่ยงหรือว่าความเสียหายที่มียอดความเสียหายค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ก็เป็นเรื่องของเจตนาที่จะทำการ ทุจริตหรือว่าในสิ่งที่ทำการไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็หลังจากที่จ่ายเช็คไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทำการตรวจสอบยอดเงินใน statement ด้วยนะคะว่า ยอดที่เราสั่งจ่ายไปเนี่ยค่ะมีการขึ้นเงินตรงตามกับที่เรา ได้เซ็นเช็คสั่งจ่ายไปหรือไม่นะคะยอดขอฝากเน้นย้ำนะคะเนื่องจากว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็มีความเสียหายเกิดขึ้น เป็นจำนวน ยอดเงินที่สูงนะคะอันนี้ก็ อยากจะเรียนเน้นย้ำนะคะว่าก็ให้ทำการตรวจสอบให้ครบเรื่องที่สี่นะคะก็เป็นเรื่องของการขอเบิกเงินจากคลังนะคะก่อนที่จะทำการขอเบิกเงินจากคลังก็ขอให้ทำการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในระบบก่อนนะคะว่ามียอดเงินคงเหลือเพียงพอให้ทำการขอเบิกหรือไม่นะเงินจากคลังนะคะต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบการขอเบิกให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติจาก หัวหน้าหน่วยงานนะคะก็ขอเน้นย้ำว่าหากหัวหน้าหน่วยงานยังไม่ได้รับอนุมัติในรายการขอเบิกนะคะก็รายการนั้นก็ห้ามนำการนำมาขอเบิกเงินขอเบิกเงินจากคลังนะคะก็ผู้ที่ทำการขอเบิก ผู้ที่อนุมัติรายการขอเบิก และก็ผู้ที่อนุมัติขอจ่ายนะคะต้องเป็นคนละคนกันนะคะอันนี้ก็ขอเรียนเน้นย้ำนะคะก็จากการตรวจสอบเนี่ยก็มีหลายจังหวัดที่ดำเนินดำเนินการด้วยเจ้าหน้าที่การเงินหรือน้องการเงินเพียงคนเดียวนะคะอันนี้ก็ฝากท่านหัวหน้าหน่วยงานนะคะก็ช่วยดูแลช่วยกำกับติดตามกำชับด้วยนะคะ สำหรับเงินฝากธนาคารนะคะก็หลังจากที่เราขอเบิกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีเงินที่จะเข้ามาในบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะก็หลังจากที่ได้รับเงินแล้วนะคะก็ขอให้ทำการบันทึกบัญชีนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทำการ จ่ายหรือว่าทำการโอนเงินนะคะก็ขอให้ตรวจสอบก่อนนะคะว่ายอดเงินเราที่เราขอเบิกไปนะคะมีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีแล้วหรือยังนะคะทุกสิ้นเดือนนะคะหลังจากที่เราได้ดำเนินการ จ่ายเงินหรือว่าได้ทำการบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกสิ้นเดือนก็ขอให้ดำเนินการจัดทำงบกระทบยอดของบัญชีเงินฝากธนาคารให้ครบถ้วนแล้วก็เป็นปัจจุบันด้วยนะคะในยอดคงเหลือเนี่ยนะคะว่าเป็นยอดคงเหลือของอะไรบ้างที่ยังไม่ได้จ่ายนะคะเพื่อทำการตรวจสอบนะคะไม่ให้เป็น สิ่งที่พอนานวันเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดความยุ่งยากในการตรวจสอบของยอดเงินคงเหลือนะคะอันนี้ก็ขอให้ดำเนินการให้ครบถ้วนเป็นไปตามระเบียบโดยเคร่งครัดต่อไปก็เป็นเรื่องของการใช้ทรัพย์สินของทางราชการนะคะก็ขอเน้นย้ำนะคะว่าหน่วยงานเนี่ยก็จะต้องดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการให้มีความพร้อมในการใช้งานไม่ให้เกิดความสูญหายเสียหายนะคะวันนี้ก็ขอโฟกัสไปที่ของการใช้รถราชการนะคะก็ขอเรียนว่าในการใช้รถราชการเนี่ยค่ะก็ต้องมีการขออนุมัตินะคะขออนุญาตใช้รถนะคะแล้วก็ขอ
ค่ะด้วย
การใช้รถเนี่ยก็ต้องมีการบันทึกนะคะการ เบิกค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้โดยเคร่งครัดด้วยนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้ต่อไปก็เป็นเรื่องของการให้การสงเคราะห์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะอันนี้ก็จะขอเน้นย้ำในเรื่องของการบันทึกข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะใบสอบเคสต่างๆนะคะผู้ให้ความเห็นนะคะก็อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะคะที่เกิดความเสียหายหรือว่าต้องทักท้วงแล้วก็มีการ ให้การช่วยเหลือที่ไม่เหมาะสมก็จะต้องมีการเรียกเงินคืนอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะก็เป็นข้อประเด็นที่ที่เราจะให้การช่วยเหลือนะคะทั้งที่เป็นคุณสมบัติแล้วก็ของ ความเห็นของผู้ที่วินิจฉัยนะคะว่ามีความเหมาะสมที่จะจะให้ความช่วยเหลือเขาหรือไม่ก็เป็นการฝึกอบรมและก็ประชุมเชิงปฏิบัติการต่างๆนะทั้งที่เป็นเงินงบประมาณแล้วก็เงินกองทุนนะคะก็ขอให้ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นๆนะคะแล้วก็ หลังจากที่ดำเนินโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็ขอให้ดำเนินการรายงานให้กับเจ้าของงบประมาณทราบนะคะแล้วก็การเบิกจ่ายค่าอาหารแล้วก็ค่าอาหารว่างเครื่องดื่มนะคะก็ขอให้ เบิกจ่ายด้วยความเหมาะสมนะคะก็ เป็นไปตามระเบียบโดยเคร่งครัดนะคะค่ะต่อไปก็เป็นเรื่องของการจัดเก็บเอกสารหลักฐานต่างๆนะคะก็ขอให้เก็บไว้ ด้วยความเรียบร้อยนะคะเพื่อรอรับการตรวจสอบนะคะเอกสารหลักฐานต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนทางการเงินนะคะอันนี้ก็ค่ะก็ครบในประเด็นของในสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เป็นประเด็นที่สำคัญที่เราได้ทำการตรวจสอบแล้วก็ พบข้อสังเกตที่เป็นสาระสำคัญแล้วก็อยากจะนำมาเป็นข้อเน้นย้ำให้กับทางหน่วยงานได้